สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยเนี่ยโคตรดีใจมากเพราะโบ๊ทได้มานั่งคุยข้างนอกได้นะคะ คุยถึงคนไทยนะคะที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็เดินทางกลับบ้านที่ไทย เราเป็นคนไทยเราก็ต้องมีบ้านเกิดอยู่ที่ไทยนะ โดยส่วนใหญ่โดยส่วนใหญ่เพราะว่าบางคนเขาเป็นคนไทยมีสัญชาติไทยด้วย อาจจะเป็นแบบลูกครึ่งลูกเสี้ยว แล้วเขาก็ไม่ได้เกิดที่เมืองไทยเกิดที่ต่างประเทศ แต่เขาก็มีการกลับบ้านที่ไทยนะ แต่สำหรับที่พูดถึงนี้เนี่ยก็จะพูดถึงคนไทยที่มีบ้านเกิดอยู่ที่ไทยแล้วเรามาอยู่ต่างประเทศเราก็กลับไปที่ไทยนะ ไปเยี่ยมญาติพี่น้องหรือใดๆนะ เวลาที่เรากลับบ้านเนี่ยนะ เราก็จะมีทั้งของฝากของฝากหิ้ว ทีนี้เวลาคนไทยกลับไปบ้านใช่ไหมคะ บ้านที่ไทย จะมีของฝาก ของฝากก็จะมีลักษณะที่ตัวเองเอากลับไปฝากคนที่ไทย ไปฝากญาติพี่น้องฝากเพื่อนฝากใครก็แล้วแต่ แล้วก็จะมีของที่มีคนฝากเอาไปให้หน่อย ฝากหิ้วนะคะ ของฝากเนี่ยนะ เวลาเรากลับไทยเนี่ย ก็จะเจอปัญหาที่กำลังเกิดกันอยู่นะ แล้วก็กระทบกระเทือนกับกระเป๋าของหลายๆคนนะคะ คือเวลาเราเข้าศุลกากรที่สนามบิน ก็จะมีของที่จะต้องสำแดงของที่ต้องเสียภาษีทั้งนั้นเลยเยอะแยะมากมายแล้วของที่หิ้วไปก็ซื้อมาก็แพงแล้ว หรือบางอย่างก็ซื้อมาจะเอาไปใช้เองไม่ได้จะเอาไปขาย แต่ว่าซื้อไปจำนวนหลายชิ้น ก็จะถูกบอกว่าสิ่งนี้เข้าข่ายเป็นเชิงพาณิชย์นะ คุณต้องเสียภาษีนะ ก็ว่ากันไปตามเจ้าหน้าที่พิจารณาใช่ไหมคะ ก็ยังมีของที่รับฝากมา ก่อนที่เราจะเข้าไปเราอาจจะไม่รู้ไงว่าเราจะถูกเสียภาษีทั้งของเราทั้งของรับฝาก ของที่เราเอามาเองเนี่ย เรายังตัดสินใจได้ใช่ไหม เราอาจจะไม่เอาละทิ้งไปเลย ฉันไม่อยากเสียภาษี แต่ไอ้ของที่เรารับฝากมาเนี่ย ถ้าเราทิ้งไปเราก็อาจจะถูกว่าถูกตำหนิจากเจ้าของ หรือเราอาจจะมีปัญหากับเจ้าของก็เกิดขึ้นได้ ลองคิดดูนะคะ ทุกคน คุณจะรับฝากของใครเข้ามานะ คุณต้องคุยกับเจ้าของของก่อนนะว่า ถ้ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะ เพราะเราไม่รู้ไงว่ามันจะเกิดเหตุว่าเราฉันจะต้องไปเสียภาษีของให้เธอด้วย หรือมันอาจจะเกิดเหตุว่าเฮ้ยกระเป๋ากระเป๋าเดินทางฉันมาแล้วกระเป๋ามันหาย เพราะว่าโป๊ะอะโป๊ะเคยกระเป๋าหายนะคะกระเป๋าเดินทางหายมาอเมริกาเนี่ยแล้วก็ไม่ได้คืนนะ แต่ว่าเดินทางไปไทยยังยังไม่มีเหตุการณ์กระเป๋าหายเกิดขึ้นนะ แต่มันเกิดขึ้นได้ หรือถ้ากระเป๋าคุณถูกเปิดถูกกรีดแล้วของมันหายอะซึ่งมันเป็นของที่รับฝากมา คุณอย่าหางานให้ตัวเองเพิ่มนะคะ คุณต้องคุยกับคนที่เขาฝากให้เข้าใจกันเรียบร้อยเป็นมั่นเหมาะนะ เพราะว่าโป๊เคย ได้ยินมาว่ามีเหตุการณ์คนฝากไปแล้วเกิดของมันหายไงคนรับฝากต้องรับผิดชอบอะซวยอะงานเข้าไหมล่ะตอนนี้เนี่ยถ้าใครที่รู้แล้วด้วยมันต้องมีการเสียภาษีนะคุณก็ต้องคุยกันถ้าเกิดว่าเธอจะฝากฉันก็รับแหละเธอก็ต้องจ่ายค่าภาษีมาไปคำนวณเผื่อเอาไว้คือถ้ามันไม่เสียก็อาจจะมีการโอนเงินคืนกันอะไรก็อีกเรื่องนึงแต่ถ้าเกิดมันเสียขึ้นมาอย่างเงี้ยคุณจะได้ไม่ต้องมีงานเข้าตัวเองไงเจ้าของของไงเขาต้องเป็นคนรับผิดชอบตรงนี้หรือถ้าเกิดว่ามันต้องเสียภาษีมาแล้วคุณไม่รู้คุณคุณก็รับเออเดี๋ยวฉันถือไปให้นะแต่พอไปถึงเหตุจริงๆคุณต้องเสียภาษีตรงนี้ให้เขาอะแล้วไม่ได้คุยกันไว้ก่อนอะมันก็เกิดเรื่องเกิดปัญหาขึ้นได้นะคะในเรื่องของของฝากญาติๆนะโบอะไม่เคยเจอยังไม่เป็นในตัวตัวเองนะของที่เอาไปฝากอะก็ฝากเท่าที่ตัวเองเห็นว่าตัวเองเหมาะสมที่จะเอาไปแล้วก็เสียภาษีอ่ะเท่าที่ได้โบเคยไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แล้วมันมีปัญหาเรื่องเสียภาษีจับของหนีภาษีอะไรเยอะโบก็เลยจัดการเออคำนวณไปเรียบร้อยแล้วไปถึงโบก็ไปแจ้งความจำนงเสียภาษีเองเลยก็ไม่มีปัญหาอะไรใดๆนะคะคุณเอาไปแล้วมันเป็นปัญหากับตัวคุณเองอ่ะคุณก็พิจารณาดูกันแล้วกันนะแล้วอีกด้านหนึ่งก็คือคนที่รอของฝากเขาไม่รู้ไงว่าการที่คุณเอาของเข้ามาที่ประเทศไทยอ่ะมันจะต้องถูกเสียภาษีด้วยเขาก็ต่อว่าไงเขาก็เสียความรู้สึกไหนฉันจะเสียเงินค่าซื้อของแล้วฉันต้องมาเสียค่าภาษีอีกแล้วพอของไม่มีไปฝากฉันก็ถูกด่าอีกอย่างเงี้ย คนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยนะมันก็ยุ่งยากเหมือนกันนะแล้วก็มีเรื่องที่ทำให้หลายๆคนน่ะอย่างที่พูดไปเรื่องเกี่ยวกับของฝากเรื่องภาษีเรื่องรับฝากของอ่ะทำให้หลายๆคนน่ะคิดถึงขั้นว่าไม่อยากกลับไทยแล้วอย่างเงี้ยก็มีนะแล้วคนที่รับฝากของเองนะคะก็ต้องระวังดีๆคนที่ฝากของก็ต้องคิดเหมือนกัน <laughs> คือถ้าไม่รู้ก็ได้รู้ ถ้าคุณได้มาฟังหรือถ้าคุณไม่เคยรู้มาก่อนเลย แล้วคุณได้มาฟังอันเนี้ยคุณจะได้เอาไปไตร่ตรองคิดให้ดีๆรอบคอบซะก่อนนะ อีกทางหนึ่งที่โบทก็ทำนะ คือ ถ้าเรามีของฝากเนี่ย แล้วเราไม่อยากมีปัญหาตอนที่เข้าไปในสนามบินแล้วต้องมาดูในเรื่องของของต้องสำแดงต้องเสียภาษีไหมเนี่ย คุณก็ส่งไปรษณีย์ไปที่ไทยก่อน แต่ว่าส่งไปรษณีย์ไม่ได้บอกว่าจะไม่เสียเงินภาษีนะโพสก็ไม่ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นค่าภาษีไหมโพสเคยส่งของกลับไปที่บ้าน ก็ส่งเรื่อยๆอะค่ะ อย่างพวกเครื่องสำอางให้น้อง ส่งเสื้อผ้า ส่งเกม ส่งอาหารเล็กๆน้อยๆส่งขนม ส่งกาแฟให้พ่ออะไรอย่างเงี้ยก็จะใส่เป็นแบบห่อไม่ใหญ่มาก แล้วก็ส่งหลายๆครั้ง ก็ยอมเสียค่าส่งหน่อยนึงนะ แต่เวลาไปถึงปลายทางอ่ะ พ่อบอกว่าบางครั้งก็เสียเจ็ดบาท เจ็ดบาทไทยนะ บางครั้งก็ร้อยสองร้อยหรือบางครั้งอย่างของน้องของน้องเป็นเครื่องสำอาง บางครั้งก็เสียหกร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ยน้องก็บอกมาโปก็บอกว่าเสียไปเหอะ เพราะว่าค่ามูลค่าของที่ประเมินไปอ่ะโปก็ประเมินไปไม่ได้สูงมากนักอ่ะ เพราะว่าเวลาของซื้อที่นี่มันไม่ได้ซื้อราคาเต็มไงมันเป็นราคาลดราคา ถ้าเกิดว่าโบ๊ทเอาเข้าเองด้วยตัวเองอะโบ๊ทก็ต้องเสียภาษีเหมือนกันไงโบ๊ทก็เลยใช้วิธีนี้นะคะก็ไม่ขนไปเยอะแล้วเวลากลับไปบ้านเนี่ยโบ๊ทเห็นใจนะคนที่กลับไปแล้วถูกต่อว่าว่าทำไมไม่เห็นมีของฝากทำไมซื้อไอ้นั่นมาให้ไม่ได้ทำไมซื้อไอ้นี่มาให้ไม่ได้แบบคนฝากซื้อมีในเรื่องของการที่เราเข้ามาสนามบินแล้วต้องเสียภาษีศุลกากรที่สนามบินนี่แหละทำให้คนที่อยู่ต่างประเทศได้เดินทางกลับไทยอ่ะเสียความรู้สึก <laughs> หลายๆคนเนี่ยโป๊ดเคยไปอ่านมาในเรื่องของคนที่บ้านเขาบอกว่าเขาอ่ะเสียความรู้สึกกับการเดินทางกลับไทยเพราะว่าไหนจะโดนเสียภาษีและกลับไปถึงบ้านก็ไปถูกญาติญาติขอยืมเงินอีกทวงหาของฝากทำไมไม่มีไอ้นั่นให้ฉันทำไมยืมเงินแค่นี้ไม่ได้อะไรอย่างนี้มากมายอีกก็เลยทำให้เขาไม่อยากที่จะกลับไปไทยอีกเพราะว่ามีในส่วนของตรงนี้ขึ้นมาจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับประเทศนะมันเกี่ยวกับคนรอบข้างแล้วก็อย่างภาษีเองก็คือกฎหมายแต่กฎหมายอ่ะเขาก็กำหนดมาเพื่อจะควบคุมเพราะประเทศเรามันเป็นประเทศที่เป็นภาษีสินค้าเนี่ยขาเข้าขาออกแต่โบ๊ทเห็นคร่าวๆโบ๊ทก็ไม่รู้นะไม่ได้ไปหาข้อมูลนะภาษีขาออกยกเลิกไปแล้วไม่รู้ว่าจริงไม่จริงแค่ไหนอะไรยังไงโบ๊ทไม่รู้นะยังมีในเรื่องของที่ญาติพี่น้องนี่แหละเขา มีความคิดว่าพอมาอยู่ต่างประเทศแล้วเนี่ยจะต้องมีเงินเยอะจะต้องรวยแล้วก็เรียกร้องเงินก็มีถึงขั้นว่าคนบางคนน่ะไม่ไหวอ่ะเขาตัดขาดประเทศไทยไปเลยนะคือเขาอาจจะกลับไทยก็ได้บนคิดนะเขาอาจจะกลับไปอ่ะแต่เขาไม่ติดต่อทางครอบครัวไม่ติดต่อญาติพี่น้องเลยนะเหมือนกับแบบว่า ฉันไม่ยุ่งเกี่ยวกับเธออีกแล้วอ่ะก็มีนะมันก็หลากหลายมันก็เข้าใจอะนะความรู้สึกอ่ะของคนเหล่านั้นที่ประสบกับปัญหาหรือสิ่งเหล่านี้ต่างๆอะนะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวกก็อ่านจากพื้นเพที่เขาเล่าให้ฟังว่าตัวเขาครอบครัวเป็นยังไงอ่ะก็จะเป็นคนที่พื้นเพอยู่ต่างจังหวัดครอบครัวที่อยู่ในสถานะการเงินที่ไม่ค่อยดีนะพอมาอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลักษณะที่มีสามีดูแลหรือเป็นลักษณะที่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะเยอะเลยเขาต้องทำงานเองด้วยตัวเองอะอย่างหนักต้องทำออกแรงต้องตื่นเช้าต้องอยู่ดึกต้องทุกอย่างอะงานอะไรก็ไม่เกี่ยงอย่างเงี้ยคนเหล่านี้เนี่ยโปชื่นชมเขานะเขาเก่งอะคนที่บ้านอะไม่รู้หรือรู้เขาเคยเล่าให้คนที่บ้านฟังแต่คนที่บ้านนึกภาพไม่ออกไงเพราะไม่เคยสัมผัสอะก็ยังคงคิดว่าคนเหล่านี้เขามาอยู่ที่ต่างประเทศแล้วเขาสุขสบายเพราะค่าเงินมันเยอะไงมันค่าเงินมันเยอะกว่าที่ไทยอ่ะแต่มันไม่ได้หมายถึงว่าทำให้คนที่มาอยู่ต่างประเทศสุขสบายในทางร่างกายจริงๆอย่างที่พวกเขาคิดไงนี่ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมที่บทไปเจอไปฟังมาคนไทยหลายๆคนตัดขาดจากครอบครัวที่เมืองไทย คนไทยหลายๆคนไม่อยากกลับไปเหยียบไทยอีกแล้วนะก็ทั้งเรื่องของครอบครัวเองทั้งเรื่องของภาษีเองอะนะคุณล่ะเป็นอย่างไรสภาวะสิ่งแวดล้อมและบุคคลรอบๆตัวเป็นอย่างไรบ้างนะคะในส่วนของโบ๊ทเองในเรื่องของคนรอบข้าง ไม่มีอิทธิพลโบ๊ทจะทำในสิ่งที่โบ๊ททำได้อะไรที่โบ๊ทให้เขาได้โบ๊ทให้โดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะไม่ใช่เกี่ยวกับเงินเพราะว่าโบ๊ทไม่มีเงินให้สามีโบ๊ทก็ไม่ได้แบบร่ำรวยเขาพอจะมีคือถ้าขอเขาก็ให้อ่ะแต่ว่าโบ๊ทไม่ขอเพราะการที่เราเดินทางไปไทยแต่ละครั้งอ่ะค่าตั๋วเครื่องบินก็แพงค่าใช้จ่ายทุกอย่างก็แพง แค่ไปแล้วโบ๊ทกับมิเตอร์ไม่ไปเบียดเบียนเอาเงินของพ่อของแม่ของน้องเพื่อที่จะพาเราไปเที่ยวไปกินอันนี้ดีที่สุดแล้วนะคะในส่วนที่มีให้บ้างอันนั้นก็อีกเรื่องนึงแต่จริงๆแล้วอ่ะเราไม่ได้มีเงินกันเยอะนะเพราะเราก็เป็นเหมือนกับทุกๆคนในปริมาณจำนวนไม่น้อยที่เรามาแล้วเราก็ต้องทำมาหากินเหมือนเราอยู่ไทยนั่นแหละแต่เงินมันเยอะกว่าที่ไทยเท่านั้นเองนะคะทุกคนส่วนใครที่มีสามีที่รวยจริงๆแล้วก็จุนจัวให้แล้วเวลาคุณเดินทางไปไทยคุณสามารถที่จะซื้อข้าวของไปฝากได้คุณก็ไปเสียภาษีแล้วกันนะไหนๆคุณก็เอาเข้าไปแล้วไหนๆคุณก็ มีเงินที่จะจับจ่ายใช้สอยได้อะคุณก็อย่าไปเลี่ยงเลย <laughs> สรุปสุดท้ายโบจะมาสนับสนุนให้คนไทยเสียภาษีก็ไม่ใช่นะแล้วก็ไม่เชิงว่าจะไม่สนับสนุนนะพิจารณาไปตามสถานการณ์ของแต่ละคนละกันผู้โบมองว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเงินซื้อของที่มันมีมูลค่าเยอะแล้วคุณจะถือกลับบ้านอ่ะคุณก็ต้องเตรียมตัวไปอ่ะอย่างที่รู้รู้กันน่ะเขาเพ่งเล็งโอเควันนี้โบก็ขอมาคุยกันแค่นี้ละกันนะถ้าเกิดว่าใครมีเรื่องราวอะไรจะมาเล่าสู่กันฟังก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะแล้วก็ใครที่จะมาแบบต่อว่าไม่เห็นด้วยก็ออมๆคำพูดนิดนึงนะเพราะว่าเป็นคนเซนซิทีฟ <laughs> เดี๋ยวบทร้องไห้นะ <laughs> โอเคขอให้มีความสุขกันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บาย จุ๊บ